ยายหลานชาแนลสวัสดีค่ะ มาพี่น้อง กินตำบักหุ่งกับแกงขี้เหล็ก กับหลานสองคนเด้อมื้อนี้ ยายสวยไหมวันนี้
ไม่รู้
ไม่รู้ โอ้ยมีแต่บ่รู้แท้ ตำบักหุ่งตำเองพี่น้องมา เนี่ย โอ้ยแซ่บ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 มาเด้อมาเด้อมาเด้อ บ่ต้องกินข้าวเดี๋ยวมันสิอ้วน แกงขี้เหล็ก แซ่บไหมพีท
ไม่รู้ อืม
ฮะ
ค่ะ
มื้อนี้ขออนุญาตเอาใส่ซ้อนเด้อบ่ใส่มือดอก
ใช้มือ
อร่อย ผักสลัด ขอบคุณนะคะที่ซื้อผักมาให้ FC จ้า
ไม่ใช่
FC ยายหลานซื้อผักมาให้
แล้วหลังก็
เมื่อกินข้าวพี่น้องกินขนมจีน พี่เอาไหมขนมจีน
อืม
ส้มตำไหมตักเอาส้มตำ แคบหมู
ฮะ แคบ
ก้มหน้าก้มตากินหลายหลายก็กินข้ามใหญ่ได้พี่น้องแซ่บว่าซั่น ว่าสิบ่ใส่มือก็สิได้ใส่มือคือเก่าหั่นล่ะ ต้องใส่ซ้อนทั้งซ้อนทั้งมือล่ะกินแกงขี้เหล็กเนาะมันใส่มือบ่ได้
ยำมาแล้ว
เดี๋ยวมันเลอะเออเดี๋ยวมันเลอะ มามามา หมูยอ
หมูยอ อันนี้หมูยอใหญ่
หมูยอ
อันนี้หมูยอนะ
มองกล้อง กินข้าวเที่ยงพี่น้อง กะหล่ำม่วง กรอบกรอบ ชอบบ่ <coughs> มื้อนี้กินสองคนกับหลาน ยายหลักคนจะไปกินดองมื้อแลง
อืม งานแต่ง
ไปงานแต่ง เพิ่นก็เลยไปอัน ลองชุดลองเอยเพิ่นบ่สนใจกินข้าว
เข้า
แกงผักขี้เหล็กใส่ แคบหมูใส่กระดูกหมูพี่น้องที่แรกว่าสิแกงใส่ ภาพยนตร์โค ตลาดมันบ่มี ร้านก็บ่รู้อีหยังภาพยนตร์โคว่าซั่นอะไรยายภาพยนตร์โค
ภาพยนตร์หนัง
ภาพยนตร์ก็คือหนัง โคก็คือ ควาย <laughs> หนังควายเว้ย อะไร ยายหลักบ่อยู่ ลักเขามากินในห้องแอร์
เห็นไหม ลองลองกิน
หืม
ห้องแอร์
อะไรนะครับ
กินห้องแอร์
กินในห้องแอร์มันถึงไม่ร้อน
มีคนนอกห้อง
มันพี่น้องมันกินน้ำกัน แซ่บคัก ตำเอง มาเด้อพี่น้องไทยขอนแก่น ทางขอนแก่น
ทาง
ทาง อำเภอสว่างมาเด้อ แกงผักขี้เหล็กที่พวกเจ้าส่งมาให้ข่อยละ
ก็
ก็ตำบักหุ่ง
ก็ อุบลธานี อุบลธานี
อุบลราชธานียังไม่มี
อืม ไป อุบล
ยังไม่มี FC ทางอุบลเลย
อืม
มีอุดร สกล ขอนแก่น มีแต่ถ่ายคลิปกินหลายพี่น้อง ข่อยสิอ้วนขึ้นแล้วหน้าข่อยเต็มบุรูอยู่นี่เต็มจอบุรูอยู่ สิอ้วนแข่งกับหลานแล้ว หลานอ้วนไหม
ไม่อ้วน
ไม่อ้วนเหรอ กี่กิโลแล้ว
ไม่รู้ ยาย
ครับ
นี่ นี่นี่
อ้วนเหรอ
อ้วน เริ่มขึ้น
อ้วนขึ้น
เริ่มขึ้นแล้ว
อ๋อหลานบอกว่ายายอ้วนขึ้นแล้ว
เริ่มขึ้น
พี่เหรออ้วนขึ้นไหม ไม่ ดูคนไม่อ้วนขึ้นเด้อพี่น้อง ดูคนไม่อ้วนขึ้นสิเนี่ย นั่งข้างๆเนี่ย แล้วพี่ไม่กินส้มตำเหรอ
หืม
ไม่กินส้มตำเหรอ
ตักเนี้ย
ตักไม่ได้เหรอ
ตักเยอะ
หมูยอหมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว หมดเลย ขนม
คือบอกเอามือหยิบอร่อย มันถึงแซ่บ เอาไหมแกงขี้เหล็ก
หืม
แกงขี้เหล็กเอาไหม
ไม่เอา
ทำไมล่ะ
กินไม่เป็น
กินไม่เป็นโอ้ แกงขี้เหล็กกินไม่เป็นแล้วก็ลองชิมดูสิ
อืม
พี่น้องแกงขี้เหล็ก ยั่วๆยั่วๆ สรรพคุณ ผักขี้เหล็ก ก็คือ ทำให้นอนหลับดีค่ะ
ไม่นอนหลับดี
กินเบิ่งเด้อพี่น้องผู้ใดนอนบ่ค่อยหลับกินแกงผักขี้เหล็กสินอนหลับดี
ไม่นอนหลับดี อ้วนขึ้นด้วย
ผักสลัดจากโครงการหลวง FC ซื้อมาฝากค่ะ คำยังไง
ก็คือเหลือง
แซ่บพี่น้องแซ่บ ภาคนี้คอยกินดูดูดอกตำหุ่ง จุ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 
ก็คือเหลือง
อืม กินแบบนี้นะคิดฮอด หม่องเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ยแต่ก่อนไปเฮ็ดงาน กินซุ่มกัน ซื้อตำบักหุ่งมากิน ตั้งแต่ยังบ่เป็นโควิดพู้นน่ะ พอมีโควิดแล้วโอ้ยบ่ได้กินซุ่มกันคิดฮอดหลายคิดฮอดหมู่
ไม่เข้าใจ
คิดฮอดหมู่เฮ็ดงาน คิดถึงไหม
อืม
คิดถึงไหม คิดถึงเพื่อนไหม
อืม
คิดถึงไหมครับ
อืม
ถึงเนาะ
อืม
ไม่ได้ไปเล่นกับเพื่อนเลย
ได้ค่ะ
คิดถึงเจ้าขาด้วย
ฮะ
ไหม
อยู่ขอนแก่นตัว
อยู่ขอนแก่นนั่นแหละไม่ได้ไปหา
ไปเก็บของแต่กระเป๋า
กินหมดแล้ว หมูยอก็หมดลูกชิ้นก็หมด ไม่แบ่งไว้ให้ยายรักเลย
แม่มาไม่ใช่เหรอ แม่มา ไม่ใช่เหรอ
กินแล้วเหรอ
แค่ทำยังไม่หมดเลย
ตำบักหุ่งกับแกงขี้เหล็กจะเข้ากันบ่เข้ากันคอยก็กินไปแล้วพี่น้อง ข้อยก็ว่ามันเข้ากันอยู่หรอกไม่ต้องกินกับข้าวเนาะกินเลย แกงหม้อบักใหญ่ แกงขี้เหล็ก
สัตว์ประเภทนี้นะไอ้แก๊งนี้นะอย่าให้ได้อยู่เป็นฝูง บอกเลยสิงโตเละ สิงโตเละไอ้พวกนี้ล่าเป็นทีมน่ากลัว
ครอบครัวญาติต่อไปที่เราจะเจอคือครอบครัวชาร์ปนั่นเองนะครับ
แซ่บพี่น้องแซ่บ มาเด้อมาเด้อ
มันต้องกินหัว นี่นี่นี่ ตอนนี้โชว์เพลงกันเสร็จแล้วแต่ว่าโชว์ของเรายังไม่เสร็จนะครับ เราก็ต้องทำตามเทรนด์ใน TikTok ช่วงนี้ถ้าจะไปติดตาม TikTok ทุกคนนะเน็กเทียวชาเอ็มมาพร้อมเลย
นี่อะไร
กะหล่ำม่วง มีประโยชน์ วิตามินซีเยอะ หวานเป็นสีม่วงธรรมชาติ ลองกินดูสิพี่อร่อย
ไหน
กินเลย กัดกินเลย เคยเห็นไหม กิน
เมื่อกี้
อืม อืมอืม อย่า
เดี๋ยวจะกินเอง
เอาไปกินเอามาเล่น ร้านแปดขวบก็ซ้ำว่าร้านจี้ขวบแบบพี่น้องเอ้ย เป็นยังไงได้เนาะเขาเกิดมาแบบนี้นะ แต่ห้าก็เก้าละ รักไหม รักไหมครับ รักยายแมวไหมครับ รักไหมครับอย่าไปเล่นรักไหมตอบก่อน ตอบไม่ใช่พยักหน้า รักมากไหม ตอนเล็กๆบอกว่าอะไรรัก รักมากครับรักเท่าไหน เท่าไหนครับ
ไม่รู้
เท่าฟ้า พอโตขึ้นแล้วก็ไม่พูด ตอนเล็กๆบอกว่ารักยายมากรักเท่าฟ้าว่างั้น ไงขึ้นมากกับสิลืมเหรอพี่น้องเอ้ย
นี่เขากลัวน้ำมากไม่ใช่กลัวมากก็คือว่ายไม่เป็นเลย ใช่ ว่ายไม่เป็นเลย
อร่อยนะ
สามารถขยับจากต้นไหนอะไรต้นต่อ
เริ่มกินแล้วบอกส้มตำ
เร็ว56 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
กินอยู่
กินกับส้มตำเนี่ยอร่อย
มันจะเป็นตัวที่หนึ่งเหนือมนุษย์ มากที่สุดจากสัตว์ทุกชนิดในโลก ปกติมันจะไม่ได้
มองกล้องหน่อยสิเวลากิน
มันจะเดินอย่างเดียว
เฮ้ย
เห็นแล้ว นักวิทยาศาสตร์เขาศึกษาที่นี่ละเอียดมากเพื่อดูว่ามนุษย์เราพัฒนาจากลิงแล้วทำไมเราถึงเดินแบบนี้และไม่ได้เดินเหมือนลิง ในประเทศไทยที่นี่เราศึกษาเยอะว่ามันจะอยู่ในต้นไม้ตลอดมันชอบ
แกงขี้เหล็กสิเบิดแล้วพี่น้อง ของแซ่บอยู่กับคนมัก
ได้
ฮะ
อย่างอะไร อย่างอะไร
ไม่รู้
อย่างอื่น
อืม
อย่างอื่น
จะอึ่งร้องบ่ ฝนไม่ตกอึ่งคือร้องวะ ยำพริก
อืม อืมแล้ว กินไม่ลง เพราะอันนี้กินไม่ลง
หืม
เพราะอันนี้แหละกินไม่ลง
เพราะกะหล่ำนี่บ่กินไม่ลง
ใช่ ไม่ใช่ เปรี้ยวกว่า เค็ม
เปรี้ยวเค็มๆโอ้ยสลัดอะไรจะเปรี้ยวๆเค็ม
ๆอืม เค็ม
ๆอิ่มก็ว่าด้วยกินเยอะแล้ว
ข้างในเป็นเค็ม
อืม
อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว
ครับอิ่มแล้วก็ อิ่มแล้วพี่น้องบ๊ายบายบ๊ายบายเด้อบ๊ายบาย
อืม
บ๊ายบายทุกท่าน ได้แต่อิ่มเลยล่ะ แกงขี้เหล็กเบิดแล้วจ้า
เมื่อกี้เราเจอกงเปล่า
เดี๋ยวจะส้มตำส้มตำจริงๆบ่เบิดหรอก หลายด้วย
ใช่แล้วกินเลย
ไว้ให้ยายรักกิน สำหรับคลิปนี้ยายหลานชาแนล ก็ขอสวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย พี่หัวขาด บ๊ายบาย
บ๊ายบาย